ณอาณาจักรแมวอัลโตเนีย สงครามจบลงแล้วความสงบได้กลับคืนมา แมวขาวอัศวินผู้กล้าได้รับเกียรติเป็นผู้พิทักษ์แห่งราชวงศ์ และเจ้าหญิงแมวยิ้มได้อีกครั้ง ดอกไม้ผลิบานเด็กแมวหัวเราะวิ่งเล่นท่ามกลางสายลมอ่อนแต่ในยามค่ำคืน เสียงกระซิบบางอย่างพัดผ่านความฝันของเจ้าหญิง ทุ่งหมอกสีม่วงดวงตาสีแดงลอยอยู่ในความมืด เสียงหนึ่งพูดเบาๆ ความสงบของเจ้ายังไม่ถาวรหรอกอีกไม่นานรุ่งเช้าฟ้าผิดปกติ นกหยุดร้องลมพัดแปลก และจู่ๆดวงอาทิตย์ถูกบดบังด้วยเงาสีแดงขนาดยักษ์ อัศวินแมวขาวรู้ทันทีว่าเขายังไม่ถึงจุดจบของหน้าที่ หากเพียงแค่เริ่มบทใหม่ของชะตาเท่านั้น เมื่อภัยร้ายใหม่มาเยือน อัศวินแมวขาวไม่ลังเลที่จะออกเดินทาง เส้นทางสู่แดนตะวันตกที่ไม่มีใครเคยเหยียบย่าง ดินแดนแห่งตำนานที่หายไปในเงามืด แต่เขาพร้อมจะเผชิญทุกสิ่งเพื่อปกป้องเจ้าหญิงอีกครั้ง อัศวินแมวขาวเดินเข้าสู่หุบเขาหมอก เสียงเท้าสะท้อนในความเงียบ แต่บางอย่างกลับสะท้อนตอบกลับมา ไม่ใช่เสียงของเขาแต่เป็นเสียงของสิ่งที่ซ่อนอยู่ จู่ๆหมอกก็หนาทึบขึ้น ร่างสีดำลอยออกมาจากเงา มันคือปีศาจแมวหมอกผู้ครอบงำหุบเขานี้ พร้อมเสียงคำรามก้องเจ้าไม่ควรเข้ามาที่นี่อัศวินแมวขาวพุ่งเข้าใส่ ดาบของเขาฟาดผ่านหมอกอย่างเฉียบคม แมวหมอกกระโดดหลบแต่ก็ทิ้งรอยแผลบนอากาศไว้ การต่อสู้ไม่ยาวนานแต่เต็มไปด้วยพลังและจังหวะที่วัดใจ ปีศาจแมวหมอกหลบหนีทิ้งคำพูดสุดท้ายไว้ว่า แดนตะวันตกไม่มีวันต้อนรับผู้กล้าอย่างเจ้า อัศวินแมวขาวยืนมองหมอกที่สลาย เขารู้ดีว่าศัตรูตนแรกยังไม่ใช่จุดจบแต่เป็นเพียงจุดเริ่ม อัศวินแมวขาวก้าวเข้าสู่ส่วนลึกของหุบเขาหมอก ที่นี่ไม่มีเสียงใดนอกจากเสียงลมหายใจตัวเอง แต่แล้วเสียงกระซิบเบาๆดังมาจากหมอก เจ้าคือผู้ถูกเลือกหรือเพียงแค่ผู้หลงทาง อัศวินแมวขาวเขาชักดาบโดยไม่ลังเลเพราะสัมผัสได้ถึงบางอย่างที่กำลังจ้องมองอยู่ เขาวิ่งไปตามทางเล็กในหุบเขา ต้นไม้สองข้างทางดูบิดเบี้ยวราวกับสิ่งมีชีวิต แต่ทุกฝีเท้าที่เขาเดินกลับมีเงาอีกก้าวหนึ่งตามมา อัศวินแมวขาวหยุดหันกลับไปทันที เงาดำพุ่งใส่จากด้านบน เสียงโลหะกระทบดังก้องทั่วหุบเขา ดาบของแมวอัศวินแมวขาวตวัดใส่เงาดำในหมอก แต่ร่างนั้นไม่ใช่ร่างเดียว จากหมอกมีอีกหลายเงาปรากฏขึ้น นี่ไม่ใช่การต่อสู้ธรรมดาแต่มันคือบททดสอบ ว่าหัวใจของผู้พิทักษ์จะมั่นคงแค่ไหน
แนวข้าโปกาเกียงกิวได้ เป็นทางที่ไม่มีใครกล้าฝัน ขอฟอคอยใครคนหนึ่ง หลีโลกที่ไม่มีแสงนั้น มีเจ้าหญิงในตำนานถูกลามไว้ด้วยโชคชะตาและเสียงหัวใจที่หล่นหาย รอใครสักคนจะตามมาเพราะเสียงหัวใจ จะนำทางฉัน ผ่านเบอร์พลันแห่งความยันไหว เมื่อแรงจะบอบช้ำใจก็ยังไม่พ่ายขอแค่มีเธอ อยู่ปลายทางเสมอไป แต่มีวันที่มืดมนและไร้ทางไม่มีดาวให้ฉันมองในค่ำคืนแต่ฉันมีความฝันที่สดใส จะเดินไปด้วยกันให้ถึงจุดหมายเมื่อทางจะไกล แม้ฝันจะเลือน แต่ฉันจะไม่ลืม เสียงหัวใจของเธอ เราเสีย หัวใจ เช่นนั้น